ในห่วงเวลาที่ผ่านมาเกือบ 5 เดือนเนี่ยครบ 5 เดือนวันที่ 26 มีนา ของพี่ที่ ข้าราชการในทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยประชุมแก้ปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยทุกวันไม่เว้นวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นหยุดสั้นหยุดยาวเราก็มีการประชุมในการที่จะเตรียมแก้ปัญหา นะครับในภาพรวมสถานการณ์เนี่ย คือถ้านับดูที่ตัวเลขก็ดีมากนะครับ แต่ถ้าไปดูสถานการณ์ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็ห่วงเหมือนกันนะครับว่าเพราะพักหลังนี่คือ พี่น้องประชาชนด้วยความที่ เห็นตัวเลขเป็นศูนย์มานานถึงร่วม 80 กว่าวันก็เริ่มจะคลายนะครับแต่เราก็เข้าใจนะครับว่าเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็มองว่าในเมื่อตัวเลขภายในประเทศเป็นศูนย์แล้วเนี่ยก็อยากที่จะขอผ่อนคลายบ้างนะครับในเรื่องนี้ศบคก็เข้าใจก็พยายามที่จะ เฝ้านะครับในจุดที่คิดว่าจะ รั่วไหลนะครับเพราะว่าถ้าถึงจุดนั้นแล้วเราก็คงเสียใจเหมือนกันนะครับที่เราเฝ้าระวังมาเป็นเวลาถึงร่วมจะ 90 วันแล้วนะครับเรามาผิดพลาดตรงนี้แต่อยากที่จะในห่วงเวลาที่ผ่านมาอยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับผ่านสื่อมวลชนไปว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ในพวกทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับผมในฐานะที่ผมอยู่ศบคเนี่ยผมยืนยันว่า มาตรการ State Quarantine 14 วันเนี่ยเป็นมาตรการที่ เชื่อถือได้เพราะว่าจากข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งถึงวันนี้ พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าสู่การกักกันเนี่ยร่วม 76,000 คน นะครับแล้วมีผู้ติดเชื้อแค่ 440 คน นะครับเพราะฉะนั้นเป็นสถิติที่เชื่อถือได้ว่ามาตรการ State Quarantine เนี่ย ได้ผลนะครับแล้วก็ยืนยันอีกข้อหนึ่งว่าการตรวจพบผู้ติดเชื้อเนี่ย ทั้ง 76,000 คนเนี่ยอยู่ในกรอบ 14 วันนะครับไม่ตรวจพบผู้ติดเชื้อหลัง 14 วันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการ 14 วันเป็นมาตรการที่ได้ผลประการที่ 3 ก็คือข้อห่วงใยก็คือ เมื่อพบผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ย ยังพบการติดเชื้อจนกระทั่งถึงวันที่ ร่วมวันที่ 30 แต่หมายว่าการพบครั้งแรกเนี่ยพบภายใน 14 วันเนี่ยแต่หลังจากพบแล้วเนี่ย การมีเชื้ออยู่เนี่ยอยู่ถึง 30 วัน เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้าเราไม่มีมาตรการ 14 วันเนี่ย ผู้ติดเชื้อเนี่ยจะสามารถแพร่ระบาดได้ถึงวันที่ 30 ตรงนั้นคือสิ่งที่เราห่วงใยเพราะฉะนั้นก็เรียนผ่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนว่าก็ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือแล้วก็ขอขอบคุณในห่วงเวลาที่ผ่านมาก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับแล้วก็แม้กระทั่งพี่น้อง คนต่างชาตินะครับ ปัจจุบันคนต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ยอมรับแล้วนะครับในมาตรการ 14 มาตรการ state quarantine 14 วัน ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับมีการเตรียมการแข่งขันจักรยานโลกนะครับ ซึ่งนักจักรยานจากทั่วประเทศก็ยอมรับที่จะเข้ามาตรการ 14 วัน โดยในครั้งต้นเนี่ย ในขั้นต้นเนี่ยที่เขาติดต่อเข้ามาเนี่ยนะครับเขาขอว่า ขอ state quarantine สัก 7 วัน แล้วก็ออกไปซ้อม แต่ก็อยู่ในพื้นที่ state quarantine ซึ่งทางศบคก็บอกว่าเราห่วงใยนะครับว่าถ้าออกไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปสัมผัสคนข้างนอก ปัจจุบันเขาเข้าใจแล้วเขายอมกลับเข้ามาอยู่ในมาตรการ state quarantine 14 วัน ถึงออกไปแข่งขันอีก 6 วันนะครับ เขาแข่งขันเพียง 6 วัน แต่เขาต้องมาอยู่ state quarantine 14 วัน อันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจนะครับ แม้กระทั่งคนต่างชาติก็ให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็เรียนไปยังพี่น้องประชาชนว่าทางศบคเองก็คงยึดถือมาตรการนี้ตลอดไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีพรกฉุกเฉิน หรือไม่มีพรกฉุกเฉินนะครับ ทางศบคก็เสนอไปยังรัฐบาลว่า ถึงแม้ไม่มีพรกฉุกเฉิน เราขอใช้มาตรการ state quarantine 14 วันนี้ต่อไป
แนวโน้มการต่อพรกฉุกเฉินนี่ยังไงครับท่าน
ก็คือด้วยเหตุด้วยผลนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย การมีพรกฉุกเฉิน ผมถามพี่น้องประชาชนหลายคนแม้กระทั่งสื่อมวลชนบางท่าน ผมก็เคยสอบถามว่าปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกไหมว่าเราอยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน เราแทบจะไม่รู้สึกเลยนะเรามีการชุมนุมทางการเมืองนะครับ ซึ่งก็ชุมนุมตามพรบชุมนุมสาธารณะนะครับ เราทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ เพียงแต่ว่าพรกฉุกเฉินเนี่ย ขอศบคขออนุญาตพี่น้องประชาชนที่จะใช้พรกฉุกเฉินอยู่ใน2เรื่องก็คือในเรื่องการใช้กฎหมาย บางกรณีนะครับที่กฎหมายปกติที่พรบโรคติดต่อเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ ประการที่2ก็คือพรกฉุกเฉินเนี่ยจะสามารถบูรณาการส่วนราชการทุกภาคส่วนให้มาทำงาน ในที่เดียวกันในหน่วยงานในหน่วยเดียวกัน ปัจจุบันที่เรียนสื่อมวลชนนะครับว่าชุมกันทุกวันทุกกระทรวงมาอยู่ที่เดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ปัญหาได้ทันที เมื่อมีปัญหาใดๆเข้ามานะครับในเมื่อผู้แทนกระทรวงอยู่ณที่นั้น เราก็สามารถแก้ปัญหาได้มันถ้าไม่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยทุกส่วนราชการก็จะกลับไปทำงานในส่วนราชการตัวเอง และใช้การประสานในระบบราชการปกตินะครับ ก็ในส่วนของผมมองด้วยประสบการณ์ว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ ช้ากว่านะครับ ช้ากว่าการมีพรกฉุกเฉิน แล้วก็การบูรณาการเนี่ยก็น่าจะ น้อยกว่านะครับ
อย่างนี้หมายความว่าศบคเนี่ยจะเสนอความเห็นขึ้นไปก็คือต่อพรกอีก1เดือนอีกไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ คือเราเสนอด้วยเหตุด้วยผลนะครับแต่ความ ในการพิจารณาก็ขึ้นอยู่กับศบคใหญ่ว่าท่านเห็นชอบตามเราหรือเปล่า แต่ในฐานะที่ผมอยู่ใช้เรียกว่าศบควงเล็ก หรือจริงๆผมเรียกภาษาราชการว่าศูนย์ปฏิบัติการศบค
ครับ
สบกสบคเนี่ย เราเสนอไปด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ด้วย ประสบการณ์การทำงานในห้วงเวลาที่ผ่านมาร่วม 5 เดือนเนี่ยเรามองว่าพรกฉุกเฉินยังมีความจำเป็นนะครับ แต่การที่ศบคใหญ่จะให้ความเห็นชอบหรือไม่อันนี้แล้วแต่ศบคใหญ่
ความคืบหน้า